เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี น้อมถวายพระทรงศรีแห่งสยาม คู่บารมีองค์จักรีเลื่องลือนาม ทั่วเขตคามทั่วหล้าประชาไทย ทรงเกื้อกูลอาณาประชาราษฎร์ พร้อมด้วยศิลป์ด้วยศาสตร์นิรัตติใส ดังเม็ดฝนชโลมฉ่ำน้ำพระทัย มงคลสมัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คณะผู้บริหารข้าราชการและพนักงาน กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม